เอาละครับก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ เราอยู่กันในเกม Forza ภาคไหนวะภาคสี่เออ <coughs> เออ ไม่ได้ลงนานไม่รู้ อี พี ที่ไหนช่างมันนะพอดีอัดไปอีกคลิปหนึ่งอะแต่ เอ่อ ยังไงอะ มันบอกดาวน์โหลดไม่สำเร็จแล้วก็จะเอาไฟล์จะ ยังไงดีไฟล์หายแล้วกัน นะ วันนี้ไม่รู้จะมารีวิวคันไหนดี คิดไม่ออก จะเลื่อนหาเดี๋ยวก็เจอ เอ่อ วันนี้อยากเข้าป่าไปเอาออฟโรดแล้วกัน ออฟโรด โรด ไม่ใช่ ไม่ใช่ออฟโรดดิ ออฟโรดมันกระบะไม่ใช่หรอ เอ่อ คันไหนดีเหมาะเข้าป่า เข้าป่าไปหาเห็ดนะครับเออ เอ่อเอ่อ เลือกยากซะจริงๆ คันนี้แต่ก่อนก็ใช้เข้าป่านะ อันนี้ก็ได้เอามาแต่งเพิ่ม คันนี้แหละพารวย <laughs> เนี่ย เอ่อเอาไป ตังมีห้าหมื่นด้วยเปล่า ไม่พอก็หาใหม่ อาไปตันเลย เฮ้ย อ๋อใช้ตันอยู่แล้วเหรอ เหมือนกับไม่ได้ใช้ตังฟรีหวานเจี๊ยบ อืม โอเค หมื่นห้า หมื่นเก้า โอ้อันนี้ก็ตันอยู่แล้ว อินเตอร์อินเตอร์หรือหม้อน้ำวะ สามโอเค อันไหนขึ้นลบเอาหมด เฮ้ยขึ้นเขียวดิขึ้นลบเฮ้ยเบรกสุดเลยเหรอ กูแอบอัพไว้ปะจำไม่ได้ อืม เบรกคือเตี้ยสุดด้วย เป็นแปลกๆอ่ะอันนี้ก็ตัน เอ้ยอันนี้ก็ตันน่าจะแอบทำไว้ก่อนจำไม่ได้ละ แต่ต้องเปลี่ยนไปขับสี่ นี่ก็ตันนะ ใช่ผมน่าจะแต่งไปแล้ว ก็ตัน แต่ยางน่าจะไม่นะโอ้ยาง อันนี้ไม่ได้ทำอุ้ยทำเว้ย เออ จะแต่งเอาอันข้างหน้างูเนี่ยออกไป รู้สึกไม่ค่อยชอบไม่รู้ ใส่ดีกว่า อันนี้แหละจับนะรถไฟฟ้าตั้งไอ้นี่นะ อู้ เสริมของหนักให้ไป เอออันนี้ไปได้เท เอ่อ อันนี้ดีกว่า ดูมีอะไรเยอะ เชี่ยสองหมื่นเองนะ รอบปลายจะตกอะ ท้ายไม่แรงดิทั้งนั้น ขับสี่ อู้ ต้นไม่เท่าไหร่แต่มันก็เหมือนเดิมป่าวะ อ๋อ อันนี้นิดนึงไม่เอาอะ ผมว่าถ้าเราไปเพิ่มเอตัวนี้น่าจะดีกว่า โอเคใช้ได้ละ จะเป็นขับสามหมื่น สามหมื่นแปดสี่ร้อย โอ้โห บอกเลยว่าจน แบ็คไม่ใส่ ต้องมาอัพไอ้นี่นะ เอเรียกอะไรวะ ค่า status อะไรสักอย่างแหละแต่เราไม่อัพนะ เอาคาร์บอนไฟเบอร์ โอเคคาร์บอน โอเคแต่งไม่ได้ คาร์บอนโอเค เราต้องเป็น คาร์บอนไฟเบอร์ ไอ้เหี้ยรถกูดำทั้งคันเลย อ้าวหมุนดีครับ โอ้นิด โอ้ เอ่อ ไปเริ่มเลยดีกว่า โอ้ใช้ได้ อี เอส ซี เอ่อ ทางเข้าป่าอยู่ไหนวะโอ้ย เข้าป่านี่ยังไม่ได้ทำ นี่ไงนี่ไง ได้ปะ อ๋อต้องใช้ทางส้มนะ เชี่ยไกลมาก เป็นดีรถขับสี่
Turn left.
ไม่ต้อง turn แล้ว turn เหรอ เดี๋ยวเวลาก่อนไม่อยากเรียบร้อย Let's go โคตรเท่เลยว่ะ เสียง ไม่รู้ผมได้ปรับเสียง ใน ในเกม หรือเปล่า เสียงในเกมเสียงในโปรแกรมวะเรียกโปรแกรมเลย ไม่รู้ว่าทุกคนจะได้ยินเสียงผมเฮ้ยเสียงของผมนะเสียงรถหรือเปล่า ช่างมัน แต่คลิปยาว ในคลิปยาวเราต้องลัดอย่างเดียวครับ อ๋อฝั่งนู้น
Recalculating route.
โอ้ยต้นไม้แถวนี้ต้องระวัง ไอ้ตรงนี้ด้วย
Turn around when it is safe to do so.
ไม่ turn เว้ย
Turn right.
ไม่ turn บอก turn แล้วเราไม่ turn นะ โอ้ย ทำไมทำไมรู้สึกสงสารรถ วะ
In four hundred meters, turn right.
เจ็ดกิโล อืมเข้าป่าตรงนี้ <laughs> มันเข้าป่าตรงไหนวะไอ้สัตว์
In two hundred meters, turn right.
เออไม่ต้อง turn left turn right หรอก โอ้ย
In two hundred meters, turn right.
ขอลองรถจากกิ้งก็พอ แต่ก็เกาะถนนดีอยู่นะ ลงไป อีตรงนี้ระวัง โอเค
Recalculating route.
โอ้เรา เราอยู่บนอุโมงค์เนี่ย ไป อุ้ย อาย ไปไปได้อยู่ได้อยู่ ไอ้เหี้ย ขับลุยแม่งโคตรมันเลยเอาจริงๆเอ้ย โอ้ ถึงตอนสุดท้ายก็ต้องลัดอยู่ดี
In four hundred meters, turn left.
ไม่แตะคันเร่ง ได้ก็เกือบแล้ว
You have arrived at your destination.
โอเค อี ซี ไป ใช่เลย อู้ อู้ลืมไปว่ามีคันนี้ไม่เป็นไรหาคันนี้ดีกว่า กี่โมงแล้วเนี่ย สิบเอ็ดโมงครึ่ง โอเค Let's go ไปไปได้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  อ๋อจีทายมาทำไมอ่ะ โอ้ยขับตามรั้ว โอ้ซูบารุ โอ้ยเข้าโค้งดีจัดอะ เลยซูบารุ ติดไป รู้สึกว่ารถมัน รอบมันไม่จัดนะรอบต้น โอเคใช้ได้ โอ้ขี่ตั้งนานแปดเปอร์เซ็นต์เลย อืมแทรก ทางถนนอย่างนี้ก็ไม่กลัว โอ้ยเคียมันแรงจังวะเฮ้ย แรงเกิน เขาคงได้สวยอยู่ถือว่าใช้ได้ <laughs> สวยตรงไหนวะ ไป โอ้ย ต้องมีโอกาสแซงต้องมีโอกาสแซง ไปเร็วๆดิ เฮ้ยเปิดเลี้ยว <laughs> นี่ โอเค let's go อุ้ยเฮ้ย ทำไมรถเหินกันล่ะ อ๋อ โอเคคุมรถได้เมื่อกี้รอบแรกคุมรถไม่ได้ ปุ๊บนี่แทรกไปเลย โอ้ ดีไป เอใช้ได้ เออ ไกลอยู่ห่างห่างไกลอยู่ อ้ายเกือบแล้วโอ้ ไปต่อไปต่อ เบรก โว้ว ตุ้ม ไม่เป็นไร อืมอืม เอออย่างนี้ไปก็ได้ <laughs> ลัดเลย <laughs> พูดมัน มันมันจัด โอ้ดิฟ โอ้ล้างรถ อืม แต่เราก็สกปรกเหมือนเดิมอะ ค่อยๆแตะเบรก สวยครับวัยรุ่น ไปต่อ ไปต่อ เละไปเป็นท่าเลยเมื่อกี้ อู้ นี่ลัดได้ลัดตรงไหนลัดได้กูลัดหมดอะ โอ้โหเอ็ดจี้แมม โดนอะไรเนี่ย อู้เออเกือบ ไปต่อไปต่อยังได้อยู่ เอ่อ โอเค ไม่มีคนอยู่ในแผนที่แล้ว ขี่ชิวๆเลย โห ขี่มาตั้งนานมันห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สลอ สลอทางนั้นไม่ใช่ชะลอนะ สลอ ไป โอเค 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 เฮ้ย มองแบบ มินิแมป อือหือ อืม ดิบก็ได้ไป ดิบ เว้ย เกือบแล้ว นี่แหละของแท้ชนแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอ้ย อยู่ฝั่งตรงข้าม ลงมาข้างล่างแล้วนะ สวย ตามมาไหม ไม่เห็นใครในมินิแมปละ เบรก โอ้ เอ้ย เกือบชน ไปต่อ คันนี้ บอกเลยว่าดีโคตรๆ ให้ตั้งแต่เริ่มเกมป่ะ ถ้าจำไม่ผิด น่าจะใช่ ว้าว โอ้ โอ้ ไม่เป็นไร โอเค เหิน เข้าโค้งเนียนกิฟ โอเค เบรก ใช้ได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว โว้ย โค้งมันโคตรน่ากลัว อะไรวะนะ หักศอก ดิบไปดิครับ โอ้ยไกลชนแม่งเลย ชนไปเลยนะ เฮ้ยเลย เลยนะ ทิปทิปโอเค แปดสิบหก ไอ้ตรงนี้น่าจะแปดสิบเจ็ด ปึ๊บใช่ วิน โอเค โอเค ใช้ได้ สวยงาม โอ้ โอ้โห กด W ค้างเลยไม่เบรกแล้ว ไม่เบรกใช้สิ่งของข้างทางชะลอเอา โอเค เลยใช่ไหมใช่ อุ้ย ประตูโอ้โห ร้อยอืมไม่บินบิน โอ้ ขึ้นชัยอยู่ข้างหน้า อืมแต่ไม่ชอบดิฟเข้าแต่ไม่เป็นไรหรอกเท่ดี
Yes! Great driving out there, pal.
โอ้ยพี่ขี้เกียจเลย
Absolutely dominated the gauntlet. Man, I am so glad I spent two months putting that together. <laughs> That performance made it all worthwhile.
กี่บาทวะ ห้าหมื่น โคตรคุ้ม กำไรแต่งรถแบบ ของเงินดีกว่าไม่อยากได้รถละรถมีเยอะแล้ว เออแสนสอง หวานเจี๊ยบ ตังค์ก็จะสองแสนกว่าแล้ว ถูกป่ะหรือแสนเก้าเออแสนเก้า
Hey, bro. Alex tells me you're back from the gauntlet and that you're Horizon's new dirt racing champion.
มันบอกว่าอะไรวะ
Nice work. Just before you visit me in the Horizon offices, wipe your feet, will you?
โอ้ ฟังภาษาอังกฤษว่าหูเรื่องนะ ก็ อี พี นี้ก็เอาไว้แค่นี้แหละนะส่วนรถคันนี้นะ บอกเลยว่าโคตรดี ดีจัดจัด เสียงเดียวให้มา เก้าพัน รอบแต่รอบใช้ได้แค่ แปดพัน กับ เจ็ดพัน นะ ก็แค่นี้ถือว่าใช้ดี ใช้ดีแบบดีโคตรๆเลย นะ ไต่เข่ายังได้อะ แถมแหะไต่เข่าก็ได้ <coughs> อุ้ย ถ้าอย่างนี้ไต่ไม่ได้นะ ไปไป ไป ไต่ได้ไหม ไต่ได้เฉย หรือว่าเกี่ยวที่ฟิสิกส์เกมหรือเปล่า โอเค ก็มันไต่ได้แค่นี้แหละ นะ โอ้ ฟึบ โอเค ถ้า มีอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวจะ มาลงนะ หรือไม่ก็ว่างจริงๆก็มาลง นะ โอเค คลิปนี้ไว้แค่นี้แหละ